พาคุณผู้ชมไปดูการพัฒนาฝีมือแรงงานในจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับมีการส่งเสริมการทำอาชีพทำขนมขายสร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านในชุมชนครับหลังจากขาดรายได้ในช่วงเทศกาลเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับ คุณผู้ชมครับผมพาคุณผู้ชมไปที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับได้ส่งเจ้าหน้าที่พัฒนาฝีมือแรงงานพร้อมวิทยากร และผู้นำชุมชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับจัดทำโครงการฝึกอบรมแรงงานกลุ่มเป้าหมายเฉพาะเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพรุ่นที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสาขาทำขนมไทยณอาคารอเนกประสงค์บ้านชานเมืองหมู่ที่ สิบสอง ตำบลปางหมูอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านชุมชนที่มีประชาชนอยู่ในหมู่บ้านประกอบอาชีพอุตสาหกรรมเล็กๆในครัวเรือนและมีอาชีพรับจ้างทั่วไปแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับทำให้ขาดแคลนรายได้ โดยมีนางทิติพรจินดาหลวงครับนายกเหล่ากาชาดจังหวัดแม่ฮ่องสอนเดินทางมาเยี่ยมชมและให้กำลังใจในครั้งนี้ครับ
คุณผู้ชมคะสำหรับโครงการฝึกอบรมทำขนมไทยครั้งนี้ค่ะก็มีผู้ได้รับการฝึกอาชีพจำนวน ยี่สิบ คน ตามมาตรการเว้นระยะห่างป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยจะใช้ระยะเวลานะคะการฝึกอบรมจำนวน สิบแปด ชั่วโมงค่ะระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด พฤษภาคมซึ่งขนมที่ฝึกทำอาชีพนี้นะคะก็จะมีหลายชนิดเลยทีเดียวคุณผู้ชมคะอย่างเช่นขนมแปโยขนมงาขนมวงและขนมสารภูค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นขนมไทยพื้นเมืองของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อถือว่าเป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวเพราะว่าขนมไทยพื้นเมืองแม่ฮ่องสอนนี้นะคะถือว่าเป็นขนมที่มีรสชาติอร่อยลงทุนน้อยขายได้เร็วและราคาไม่แพงเมื่ออบรมจบหลักสูตรไปแล้วก็สามารถนำไปประกอบอาชีพได้เลยค่ะ
ครับ
ขนมแป